สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับไทยากินะครับตรานะครับอิมูรายานะครับตัวนี้เป็นไอศกรีมผสมนะครับกลิ่นวานิลาเคลือบถั่วแดงช็อกโกแลตประกอบขนมปังรูปปลานะครับชื่อภาษาไทยยาวมากครับก็ตัวนี้นะครับ ซินตั้งแต่ปี 1986 โอ้โหอยู่มา 30 ปีแล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ซื้อมาว่า Make in Japan นะครับก็เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นนะครับเราก็จะมีแบบขนมญี่ปุ่นนะครับไอศครีมญี่ปุ่นมาให้เรากินเลยครับเพราะเดี๋ยวนี้เรา import เข้ามานะครับโอเคครับก่อนกินมาส่วนประกอบกันนะจ๊ะในนี้นะครับก็เขียนเป็น ไอศกรีมนะครับ น้ำนะครับในวงเล็บน้ำนะครับ 39.7% แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตนะครับ 5.5% นมผงพร่องมันเนยนะครับ 4.7% น้ำตาล 4% แล้วก็ครีมชีส 2.7% นมผง 1.5% ไข่แดง 0.8% นะครับแล้วก็ในส่วนที่มันเป็นถั่วแดงนะครับก็เขียนว่าเป็นถั่วแดงหวานนะครับ 7.53% น้ำตาล 7.28% ถั่วแดงอีก 4.9% นะครับมีทั้งถั่วแดงหวานนะครับแล้วก็ถั่วแดงก็รวมกันเป็น 12% นะแล้วก็ในเรื่องของเวเฟอร์นะครับได้แป้งสาลีมา 3.6% นะครับแล้วก็ ผง ข้าวบาเล่นะครับ 0.13% นะครับโอเคมีเท่านี้จ้ะมาเดี๋ยวชิมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ยกลิ่นหอมนะนี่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 โอ้โหสวยมากเลยโอ้โหเป็นรูปปลาน่ารักมากครับนี่ครึ่งตัวครึ่งตัวนี่จ้าเฮ้ยปลาน่ารักอ่ะปลาน่ารักอ่ะเฮ้ยนี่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  โอเคนี่อย่างนี้แตกครึ่งโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ถ้าจะดูนะครับ มันก็คือไอเนี้ย ไอศกรีมวานิลานะแล้วก็เคลือบไปด้วยตรงนี้ครับข้างบนและข้างล่างนะประกบชั้นด้วยถั่วแดง กินหมดแล้วรีวิวรสชาติได้เขาบอกว่าเฮ้ยโอมากๆนะครับคือมันประกอบด้วย3อย่างอย่างแรกก็คือขนมปังนะครับอย่างที่2นะครับ ก็คือถั่วแดงอย่างที่3ก็คือ วานิลาเฮ้ย3อย่างนี้ลงตัวกันมากเลยอย่างแรกนะครับคือขนมปังเนี่ย เขาบาง กรอบอร่อยนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่นหืนออกมามันเป็นรสชาติขนมปังที่นิ่มๆกรอบๆนะครับเฮ้ยแล้วอย่างมันกัดแล้วไม่เหนียวคือถ้าเกิดของไทยอ่ะบางยี่ห้อเคยทำแบบนี้นะแล้วขนมปังกัดแล้วเหนียวอันนี้ไม่เหนียวเลยกินนุ่มๆกรอบๆนะครับส่วนในเรื่องของ ถั่วแดงนะครับเฮ้ยทำได้ดีมากเลยคือมีความหวานละมุนของถั่วแดงออกมาแบบละมุนนะแล้วก็ไม่มีเนื้อชิ้นถั่วแดงออกมาเลยเฮ้ยเหมือนกับครีมอ่ะเหมือนกับช็อกโกแลตเลยพี่กินแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็นถั่วแดงพี่ก็แทบจะไม่รู้นะครับรู้แต่มีกลิ่นถั่วแดงออกมา แล้วก็ที่ความรสชาติความหวานคล้ายๆช็อกโกแลตให้ตัวนี้ทำออกมาดีแล้วก็ไม่หวานด้วยกลิ่นถั่วแดงความหวานถั่วแดงมาดีมากแล้วก็เป็นวานิลานะครับที่เป็นความเข้มข้นหนาและเข้มข้นอ่ะคือ3อย่างนี้ลงตัวได้ความกรอบได้ความหวานนะครับ ที่กำลังพอดีแล้วก็เนื้อของเนี่ยวานิลากลิ่นของเขาเข้มข้นทั้งนมทั้งวานิลามากเลยเฮ้ยโอเคนะครับเป็นตัวที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับกับตัวนี้นะครับก็ตัวนี้ก็ นะครับได้ตามราคานะเพราะของนี้ราคา55 บาทก็สมกับราคานะที่เราต้องจ่ายแพงครับโอเคครับเราจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ